สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ คุณตานะคะได้พา คุณแม่จินตลากับคุณแม่จุลีน่ากลับมาแล้วนะคะวันนี้ท่านก็ มาคิวแรกเลยเป็นห่วง เป็นห่วงน้องนะคะ กลับแล้วนะคะ คุณแม่คะกลับมาจาก งานช้างสุรินทร์แล้วนะคะเพราะว่าลูกสาวไม่ลูกชายไม่สบายเนาะน้ำโพไม่สบายนะคะ มาลงรถหน้าศูนย์คนนะคะ เพราะว่าที่บ้านเรานี่มันต่ำนะคะ กลัวน้องจะขาไม่สบายอีกเนาะขาเจ็บขาปวดอีก เพิ่งลงจากรถนะคะ คิวแรกเลย เราไปสุดท้ายเขาแต่เราได้คิวแรกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะว่า แม่มาแล้วน้องน้ำโพจะดีใจขนาดไหนเนาะ นี่นะคะ แม่จุลีน่านะคะ กับแม่จินตลานะคะ กลับจากจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ แม่ก็น่าจะคิดถึงลูกเหมือนกันอุ้ยดูร้องเลย ดูร้องเลย ดูร้องเลย ดูร้องเลยนะคะ แม่จินตลากับแม่จูลีน่านะคะ กลับมาจาก งานช้างสุรินทร์นะคะ แม่แม่คะไปคุณตาอาลาน้อยคงดีใจอาลาน้อยคงดีใจนะคะ ที่แม่กลับมา อาลาน้อยคงดีใจใหญ่เลย เอามากันเจหนึ่งเพื่อนก็ตา ให้คุณตานะคะ ถือไปตามเลยเนาะอันจะดึงเลย
ครับตอนนี้ก็ คุณยายจินตลาก็เดินทางกลับมาแล้วนะครับ คุณยายจินตลาก็เดินมาแล้วนะครับ เดินทางกลับมาแล้ว มาถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหรอ โอ้ย จะวิ่งกลับบ้านเลยนะครับ จะวิ่งกลับบ้านเลยนะครับคุณยายจินตลานะครับ จูลีนานะครับเดินนำหน้าเลยนะครับ เดินเร็วเลย ไป7 วันนะครับคิดถึงลูกครับ คิดถึงลูกใหญ่เลยนะครับ เดินนะครับคุณยายเดินตามหลังนะครับ เริ่มเดินนะครับคุณยายครับ ยายจินตลานะครับ คงจะคิดถึงน้องน้ำโพใหญ่เลย ทางนี้ก็เดินมาแล้วนะครับ เดินมาแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ครับ พี่ลูกมองเห็นแล้วนะครับ อ๋อ ลูกไม่สบายนะครับ คุณยายจินตลารีบกลับเลยวันนี้ ดูครับ
คุณแม่มาแล้วนะคะแม่คะคุณแม่อาจจะไปหาลูกโอ้ยดีใจเลยนะคะโอ้ยดูอาลาน้อยโอ้ยดูอาลาน้อยดีใจนะคะ คุณแม่คะ ดูอาลาน้อยดีใจนะคะรู้ว่าแม่มาโอ้ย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  โอ้ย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 มาแล้ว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 เอออ้อมอกแม่อ้อมอกแม่เอ้ยโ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 อ้ยสงสัยจะหิวน้ำตา โอ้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 จะล้ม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 แม่ครับ ดีใจละดีใจเห็นแม่แล้วนะคะ วันนี้หายนะลูกนะ ดีใจนะคะ เห็นแม่มานะคะ คุณตาก็ได้พาคุณแม่ จุลิน่ากับคุณแม่จินตลารอบแรกเลยนะคะ คิวแรกเลยนะคะ เพราะว่าน้องไม่สบาย ขอเจ้าของรถเขามาก่อนเนาะแม่เนาะเขาก็เมตตานะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพด้วยอะละวันนี้ดีใจเดี๋ยวจะให้คุณตาปล่อยเลยนะคะ ปล่อยให้อยู่กับแม่เลย ช่างเขาก็มาขุด ทำรั้วให้แล้วนะคะ ทำรั้วให้กับน้องแล้วนะคะดีใจนะคะ อุ้ยอุ้ยตาแป๊วๆขึ้นเลยแม่คะอาลาน้อยตาแป๊วๆขึ้นเลยนะคะ เห็นแม่นะคะ อ่ะ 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 โอ้ย โอ้ย เอาแม่จินตลา แม่จินตลาเอ้ย ไหนไหนลูกนะ ให้เขาอยู่กับแม่เขาก่อนตาเดี๋ยวปล่อยให้เขาอยู่กับแม่เขาเนาะ เอาให้ลูกชื่นใจหน่อยอุ้ยแม่จินตลาก็หิวหิวแม่เอ้ยดูอุ้ยไปงานช้างมาอาทิตย์หนึ่งหิวมากเลยนะคะ หิวมากเลยหิวมากเลยเนาะ ง่อยบาโดงแล้ว ทานน้ำ2 ครั้ง3 ครั้งแล้ววันนี้3 ครั้งแล้วตา ทานแต่เช้า ตอนนี้อีกไปเอาแก้เขาเลยตาแก้เขาทั้งวันเลยวันนี้ก็ไปอยู่กับแม่เขานะคะ เดี๋ยวจะ ให้แม่ดูน้องนะคะเมื่อวานก็ น่าจะคิดถึงแม่มากเนาะ ให้แม่เขาอยู่ในอ้อมอกแม่เขานะคะตอนแม่เขาไปเขาก็คิดถึงเหมือนแม่บอกเลยเนาะ ดูขานะคะแม่จ๋า ดูขานะคะดูขาน้องนะคะ โอ้ทางนู้นก็ดีใจนะคะทางนู้นก็ดีใจนะคะเด็กหญิงยายาก่อนแม่เลยเอาตาไฟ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 ลูกไฟไฟไฟยังไม่หมด ไฟไฟหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มโอ้ยโอ้ยล้มโอ้ยโอ้ยล้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มโอ้ย โอ้ยล้ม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 ขาขยบขาขยกอ่ะ หาแม่ลีนาด้วย นี่นะคะถึงว่าเพื่อนพ้องเขาจะไปนะคะพี่น้องเขาจะไปนะคะ ความที่ดีใจเนาะน้องช้างดีใจนะคะ ได้เจอ พี่ได้เจอแม่นะคะ เดินเลาะนะคะ หาแม่จูลีนาด้วยเนาะลูกเนาะไหนไหนลีนาดีใจใหญ่เลย เอาละไปหาแม่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  อ่ะหนูอ่ะ ดูขานะคะ ดูขาน้องนะคะวันนี้จะปล่อยให้น้องเดินกับแม่นะคะ ไม่มัดเลยวันนี้ ไปลูกไป ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้อาลาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องน้ำโพด้วยนะคะคุณแม่คะ อ่อนเรี่ยวอ่อนแรงเลยนะคะขาดูนะคะแทบจะยกไม่ไหวเลยเนาะ น้องแทบจะยกขาไม่ได้เลยนะคะแต่จะล้มเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้เป็นยังไงนะคะคุณแม่คะ เดี๋ยวให้เอาแม่แตงโมไปมัดอยู่ตรงน้องน้ำโพตาให้น้องน้ำโพได้อยู่นี่กับแม่เอาแตงโมไปมัดไว้ที่นู่น ให้น้องได้อยู่นี่กับแม่ อยู่ด้วยกัน ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำโพด้วยนะคะคุณแม่คะดีใจนะคะ ขาหลังอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงนะคะดูนะคะแม่คะ อ่อนเรี่ยวอ่อนแรงมากเลย แทบจะไม่มีแรงเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะคุณแม่คะ กำลังใจให้น้องน้ำโพเราด้วยนะคะกับคุณแม่จินตลามาเลยนะคะคุณตาก็แสดงสิทธิ์ ขออนุญาตเจ้าของรถ เพราะว่าน้องไม่สบายมาก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ไม่ได้นอนเลยนะคะทั้งคืนนะคะนอนพิงเสาอยู่นะคะแม่ๆคะ น้องนอนพิงเสานะคะเพราะว่า น้องกลัวจะ ลุกไม่ขึ้นนะคะ สัญชาตญาณน้องช้างจะรู้นะคะว่า จะเป็นแบบไหนแบบไหนเนาะ ยืนหลับอยู่ติดกับเสา เห็นแม่มาก็ดีใจนะคะน้องดีใจนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะได้รั้วจะได้ปล่อยน้องนะคะไม่คาดว่าไม่เกิน3 วัน 4 วันเสร็จเนาะ ก็ อันนี้ช่างก็ขุดหลุมได้เยอะแล้วนะคะแม่ๆคะขุดหลุมได้เยอะแล้วนะคะ หลุมนะคะ แล้วก็ดินก็แข็งด้วยนะคะดินแข็งด้วยเนาะ ดินก็แข็งด้วยนะคะก็เลย ต้องเทน้ำไปนะ ก็ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆนะคะที่เมตตานะคะ ส่งกำลังใจมาให้นะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะขอ เปิดขายแล้วก็ไลฟ์ให้แม่ๆดูเนาะ ผลไม้เพื่อที่จะได้คะแนน ค่าช่างทำรั้วให้น้องวันนี้ก็พาแม่ๆมาดู คุณแม่จินตลาแล้วก็น้องน้ำโพนะคะหลังจากคิดถึงแม่อาทิตย์หนึ่งตอนนี้คุณแม่ก็มาแล้วเนาะ ก็จะปล่อยน้องไว้กับคุณแม่นะคะ ไม่มัดน้องนะคะปล่อยไว้ทั้งวันเลย ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณแม่คะ ก็ ขอบคุณค่ะสวัสดี ค่ะ ไหนอยู่ทางไหนเนาะจะให้คุณยายสวัสดีแม่แม่ภาพสวยๆหน่อยอุ้ย ทางนี้เลยเนาะแม่แม่คะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ